อ้าวแควกแควกเราให้อาหารเป็ดเสร็จแล้วเมื่อกี้เรานึกออกแล้วค่ะพี่ คอรัสก่อนดิฉันไปรับ <laughs> ก็คือพี่นิ่มสีฟ้ากับพี่บีคณาคำค่ะ
ช่วงที่เราคัดกันไปอยู่ดีๆปุ๊ดขึ้นมาพี่บีคณาคำใช่
พอเป็ดร้องกันนึกออกเลยพี่บีนี่
คืออันที่แล้วเราคุยกันว่ากบไปคอรัสให้พี่ป้อมพี่โต๊ะแล้วก็พูดถึงคนก่อนหน้ากบรุ่นก่อนเจนก่อนก็คือมีพี่นิ่มสีฟ้ามีครูส้มแล้วก็มีพี่บีคณาคำ
legend ก่อนหน้า พี่บีคณาคำ
นึกชื่อพี่บีไม่ออกแต่รู้ว่าเปลี่ยนเขาร้องเพลงชื่อว่าเปลี่ยนพี่เปิดบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะเขาจะเป็นแนวแนวนั้น
เออค่ะ
อ่ะกลับมาที่เรื่องที่ย้อนกลับไปอีกตอนเด็ก
passion passion
ตอนที่ร้องเพลงที่ประกวดร้องเพลง
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นได้รับรางวัลนักร้อง ดีเด่น
เลขดีเด่นก็คือที่สามมันจะมีสามที่สองมีสามคนจริงๆคะแนนมันไล่เรียกเขาก็เลยเรียกเป็น ที่สองเป็นแต่จริงๆก็มี ranking ออกที่สาม ที่
ก็คืออยู่ใน3คนนี่แหละ
ใช่หนึ่งสองสามแล้วก็มีพี่ตั๊ก
พี่ตั๊กศิริพร
พี่ พี่ไก่ชุดีเบอร์หนึ่ง
เฮ้ย อ๋อรุ่นเดียวกันเหรอ
รุ่นเดียวกันหมดค่ะ
อ๋อจริงดิ
ใช่แล้วก็ พี่สลาเอี่ยมไอจำได้ไงความจำตอนเด็กมันยังดีอยู่ แกได้ที่สองแล้วบอกว่าคะแนนที่สามแล้วก็พี่ตั๊กที่สี่คือไล่กันหมดคะแนนไล่ๆกันไอ้สามคนเนี้ย
โอ้ยยุคนั้นน่ะหินมากในการประกวดร้องเพลง
โอ้เขาเป็นนักร้องอาชีพตอนนั้นพี่ตั๊กก็ร้องเพลงอาชีพร้องเก่งทุกคนร้องเก่งออกมาคือ
เราเด็กสุดไหมตอนนั้นเราเด็กสุดไหม 10
เด็กสุดแต่ว่า15แข่งไปทั้งปีนะคะเหมือนเข้าโรงเรียนดีมากเลย
เออเออเออ
จนถึง16เลย
อืมอืม
ก็คือ การแข่งขันยุคนั้นมันคือเราได้เรียนรู้อย่างชัดเจนเหมือนสมัยเนี้ยที่แข่งมันก็ได้เรียนรู้การทำงาน
เออ เออ
ของกบได้เรียนรู้แบบก็คล้ายๆการทำงานแต่เขาเน้นการแสดงสดอะเหมือนแบบทำให้เราอยากเรียนดนตรีก็เลยไปเรียนดนตรี
อ่าอ่า
ถ้าไม่ได้แข่งก็จะไม่ได้อยากเรียนดนตรีอยากทำโฆษณาบ้าโฆษณามากชอบดูโฆษณา
แล้วทำไมถึงไปแข่งใคร ทำไมอยู่ดีแบบว่าในเมื่อชอบ โฆษณาชอบอะไรอย่างงี้มันไม่น่าจะคนละสายกันนะทำไมอยู่ดีไปร้องเพลง
เนี่ยพี่มันเป็น
นี่พี่ก็ไม่รู้ story กบเลยนะอยากฟังมากเลย
ดวงนะพี่
กบเล่าหน่อยดิ
<laughs> คืออบตอนเด็กอ่ะ พออายุ13อบย้ายไปอยู่คุณลุง
อืม
แล้วก็คุณลุงทำงานหนัก <laughs> ก็จะมีคุณอาคอยดูแลคุณลุงคุณอาก็จะตั้งคาราโอเกะไว้เครื่องหนึ่งเขาชอบร้องเพลง
อ่า
คุณลุงชอบร้องเพลงมากเนี่ยก็ตั้งคาราโอเกะเมื่อก่อนเป็นเทปคาสเซ็ตมันก็เป็นตู้ลำโพงใส่เทปแล้วเปิดร้องแบบ
อ่า
minus one
อ๋อเป็น minus one
ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ทำก็นั่งร้องเขาเห็นผมว่างๆเขาก็นั่งร้องเพลงปะเพราะว่าผมไม่ได้เรียนเปียโนแล้วครูเปียโนไม่ตามไปสอนมันไกล
อ่าอ่า เออ
ก็เลยร้องเพลงแล้วเพลงแกรมมี่ออกมาก็ร้องทั้งอัลบั้มเนี่ยเมื่อก่อนมันออกไม่เยอะใช่ไหมพี่
เออ
ก็ร้องเพลงมาเพราะไม่มีอะไรทำ
ก็ร้องไป
อยู่บ้าน
ร้องไปร้องไปเรื่อยๆเพลงไทยเพลงสากลยุคนั้นร้องหมด
ก็ร้องไปไม่ได้เล่นกีฬาไม่ได้ทำเพลงไทยเพลงสากลหัดร้องจาก Carpenters นิธิทัศน์ค่ะคุณเทอรี่ยอรี่ที่เขามาร้อง
อ๋อ
ก็คือร้องจากฝั่งคนไทยนำเสนอผมยังไม่ได้ฟังเพลงฝรั่ง
เออเออเออ
แล้วก็ พอร้องบ่อยๆปุ๊บไปงานโรงเรียนโรงเรียนก็ตั้งแต่ประถมนะพี่มันก็จะมีแบบร้องเพลงงานประจำปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มามัธยมก็เลยเอาว่ามีชุมนุมก็เลยลองร้องเพราะร้องที่บ้านแล้วที่บ้านเห็นนั่งร้องเพลงทุกวัน
อืม อืม
บอก หากิจกรรมให้ทำเนี่ยผู้ใหญ่เขาหากิจกรรมเขาก็บอกเนี่ยคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชเขามีจัดแข่งขันนิสสันอวอร์ดเนี่ยไปลองแข่งไหมอายุถึงยังเนี่ยอะไรเงี้ยตอนนั้น14เกือบจะ15เขาอนุญาตให้แต่ตอนปีนั้นตกรอบพี่จำวิทยาได้ที่หนึ่ง
อืม อ่า
แล้วพออายุ15ก็เข้าไปแข่งอีกทีก็ดีขึ้นก็เลยก็ได้ซ้อมบ่อยขึ้นว่าเหมือนอยากจะแข่ง
แสดงว่าโดนผลักดันให้ไปแข่ง
เพื่อทำกิจกรรมยามว่างไม่ใช่จะไปชนะ
อ่าจะได้ไม่ไปแบบ ไปเล่นกะโหลกกะลาอะไรเงี้ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ถูกไม่ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นั่นคือเป้าหมายไม่แล้วก็ได้ประสบการณ์ก็ดี
อ่า อ่า
ก็เลยผลพลอยได้คือทำให้รู้ว่าอ๋อชอบดนตรีจ้าชอบมากเพราะเวลาซ้อมเปียโนอะไรอย่างเงี้ยก่อนร้องเพลงอะค่ะมันก็ชอบอยู่อะชอบซ้อมอะ
อืม อืม
สบายใจนิ่งสงบอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แสดงว่าที่บ้านเป็นสายดนตรีสายดนตรีสายร้องเพลง
คุณพ่อชอบฟังคลาสสิกชอบเล่นเปียโนพ่อเล่นเปียโนคุณลุงชอบฟังคลาสสิกเหมือนกัน
อ๋อ กบก็เลยซึมซับแล้วก็
ผมก็เลยมีคนสนับสนุนเพราะเขาชอบ
ดนตรีก็เล่นได้
เขาลุงไม่เล่นแต่ลุงฟังพ่อเล่น
อ่าแล้ว กบเล่นไหมตอนนั้นเด็ก
ผมก็เล่นเปียโนตามพ่อพ่อชอบเล่นเปียโนคลาสสิก
ๆอ๋อเพราะฉะนั้นเราก็เลยมี skill เรื่องอ่ะการร้องเรื่องโน้ตเรื่องนี้นั่นโน่น
เราก็เลยได้ฟังดนตรีฟังโอเปร่ามาพร้อมพ่อพ่อไปส่งทุกเช้าเปิด
อ่า
คลาสสิกทุกอย่าง
อ๋อนี่ไงเขาจะ
เนี่ยมาทุกวันน่ะพี่
<laughs> โอ้ตายแล้วเสียงแบบว่าขนลุกมาก
ไม่พี่นึกออกว่ามันก็ได้ยินแล้วก็เออเพลงนี้คุ้นๆนะอะไรเงี้ยแล้วก็คุณแม่เลี้ยงก็ชอบฟังเพลงดิสโก้สมัยก่อน BG เนี่ยได้ยิน
เออ เออ
มาจากแม่เปิดแม่เลี้ยง
เออเออเออ พอสนับสนุนเสร็จก็ไปประกวดสองครั้งพอครั้งที่สองก็ได้รางวัลเลยที่ของนิสสันอวอร์ด
อืม ปีที่สอง
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าทีนี้
ได้ครูดีด้วยครูดุดช่วยเมตตาสอน
โอ้โห อาจารย์ดุษฎีพนมยงค์ป่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ถ้ากบจำไม่ผิดกบจำได้อย่างนั้นคือครูดุดอะปกติท่านเป็นกรรมการ
อืม
ท่านหยุดเป็นกรรมการรอบ semi แล้วก็รอบสุดท้ายเลยเพื่อให้อบอะแข่งได้ไม่งั้นมันคือไม่แฟร์
อื มอืม
ดูดิ
อืมอืม
คนมีคุณธรรมเป็นอย่างเงี้ยพี่
นี่ตัวเองก็เลยได้มานี่ไง
คือเราอยู่กับคน มีคุณธรรมอะ <laughs> มีสิทธิ์
เขาถึงบอกนะบอกว่า
มันจำเป็น
สิ่งแวดล้อมมันก็มีผลเนาะ
ใช่สิ่งแวดล้อมของเราแล้วคนที่เราได้คลุกคลีด้วย
สิ่งแวดล้อมก็มีผลเนาะ แล้วก็ mindset วิธีคิดของเราด้วย
ก็เราก็ได้ mindset จากเขา
อืมอืม
แล้วก็ได้อะไรจากดนตรีจากการแข่งขันนะเยอะ มันเหมือนแข่งกีฬาเลยพี่
พี่ พี่จะถามกบต่อพี่ก็เลยไม่ถามแล้วพี่จะถามว่า <laughs> กบเหมือนเด็กสมัยนี้เวลาประกวดร้องเพลงไหมคือแบบโอ้โห กูเอาให้ได้จะเป็นจะตายกูต้องไปแม่ง 20 30เวที
อ่า
เสาวนิตเป็นอย่างนั้นไหมสมัยเด็ก
เอ่อ เป็นอย่างนั้นตรงที่ว่าไปทุกเวทีที่เขามีเพื่อจะหาประสบการณ์
ไม่ได้คิดว่าจะเอารางวัล
แต่ปากพูดว่าหาประสบการณ์แต่เราหาประสบการณ์จริงๆมันมีคนอื่นเขาเก่งกว่าตั้งเยอะพี่เมื่อก่อนอะ
อืม เออเออ
คือมันไปเทียบกับเขาไม่ได้เลยแต่ว่าสนุกมากแล้วก็ดีใจที่ได้เจอคนชอบร้องเพลงเหมือนกันเพราะเมื่อก่อนมันไม่ได้คุยเจอกันง่ายแบบนี้
เออ อืม เออเออ
ใช่ไหมพี่มันต้องโทรศัพท์ใครอยู่ไหนก็ไม่รู้พอมาเจอทีโหดีใจคนชอบร้องเพลงเหมือนกันหมดเลยอะไรเงี้ย
เออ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 
ที่ปัจจุบันเขาอาจจะลำบากขึ้นนั่นก็อยู่ที่กับคนรอบข้างจริงแล้วเมนไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนยังไงอยู่กับคนรอบข้างของเราว่า
อืม อืม อืม
บอกวัตถุประสงค์ของเราอะที่เรามาทำพวกนี้เพื่ออะไรมากกว่า
อืมอืมอืม
ถ้าประสบการณ์คือเราได้เรียนรู้มันก็จะ enjoy ก็แปลว่า <coughs> ได้ผลละเหมือนคนทำบุญแล้วบอกได้บุญตอนไหนได้บุญตอนทำ
อืม
ส่งบุญได้ไหมส่งไม่ได้
ไม่ได้
นั่นแหละพี่เรื่องเดียวกันสุขใช่
สุขใจสุขใจสุขใจตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลย
ถูกมันคือเราได้เพราะเราคิดแบบไหนเราได้ตอนนั้นเลยไง
อืมอืม
งั้นคนอื่นเขาก็เห็นเขาอาจจะชื่นชมเขาก็ได้ต่อเหมือนรับผล
อืมอืม
อนุโมทนาต่อ
เออเออ
งั้นคนเห็นเราแข่งแล้วได้รางวัลแล้วดีใจด้วยเขาก็ดีใจกับเราด้วยมันก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราพี่นึกออกปะมันเป็นทางเดียวกันหมดเลยอะ
เออเออ เข้าใจ
แล้วก็ ทีนี้ที่บอกว่าน้องปัจจุบันจะลำบากหน่อยเพราะว่า เขาอาจจะไปมองว่าแล้วมันจะได้รางวัลก็ไม่แล้วนะผมว่าเด็กเดี๋ยวนี้ก็ฉลาด <laughs> ผู้ปกครองก็จะก็ชำนาญขึ้น
อืม
คือการได้ออกทีวีเป็นเรื่องหลักค่ะไม่ใช่ว่าได้รางวัล อยู่ในทีวีให้นานที่สุด
อืม
<laughs> เพื่อ
เอาหน้าไปโผล่ให้คนเห็นมากที่สุด
ให้เขาได้ยินเรามากที่สุดแล้วใครจะชอบเราเขาก็เรียกเราไปร้องเองเหมือนที่เดี๋ยวนี้มีช่องเองน่ะ
อืมอืม
ประมาณเดียวกันคือขอให้คนได้มีโอกาสเห็นความสามารถของคุณ
อืมอืม
แล้วเขาก็ไปเลือกเอง
อืม
ถ้าคุณ stand out พอแล้วแบบเจอคนจริตเหมือนกันมันก็มีกลุ่มอยู่แล้ว
อืมอืม แปลว่าร้องเพลงมาก่อนหน้าประกวดจนประกวดเสร็จก็ร้องเพลงอยู่แล้วร้องมาเรื่อยๆชีวิตอยู่กับการร้องเพลงเนาะ
มันเลยรู้สึก ใช่เพราะเราสนุกไงพี่แล้วเราก็อยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
เออเข้าใจแล้ว หลังจากที่ได้รางวัลปุ๊บไออัลบั้มไอ Make It Natural มาเลยป่ะอัลบั้มแรกมาเลยป่ะ
ไม่พี่ก็เลยตั้งใจจะเข้ามหาลัยเรียนดนตรีเพราะไม่รู้เรื่องดนตรีไงพี่
อ่า
ไม่ได้มีเบสิก
แสดงว่าอัลบั้มแรกเกิดขึ้นหลังจากที่ตัวเองไปเรียนดนตรีด้วยเหรอ
หลังจากเรียนจุฬาศิลปกรรมจุฬาก่อน
อ่าอ่า
แล้วเรียนศิลปกรรมจุฬาเสร็จเขามีแต่คอร์สสอนคลาสสิกอะ
อ่า
ก็ไม่ได้อินคลาสสิกตอนนั้น
อืม
แต่ก็ทำให้รู้จักคนวงการคลาสสิกที่เขาเรียนกันมาหูยข้ามเรียนมาตั้ง8
อืม
ปี 10 ปีก่อนจะเข้ามหาลัยคนที่มีความตั้งใจจริงๆอะ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังทำงานกันอยู่
อืม
คือคุณครู <laughs> อาจารย์ที่มหาลัยก็เก่งมากคือทุกคนที่เรียนกันมานี่ยังทำงานดนตรีกันอยู่พี่คือครูเลือกเก่งอะเพราะเขาต้องเลือกไงใครจะจริงจังเขาถึงจะให้เข้ามหาลัย
อืม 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 อืม
ก็เรียนเสร็จแล้วมันพอมันไม่ใช่ทั่วไปอะแต่เรามาจากป๊อปร็อก
เออ
<laughs> มาจากมวยวัดอะอยู่ดีเขาแข่งอะพี่ก็เลยแบบอยากเรียนต่อที่บ้านเขามันมีเบิร์กลี่นู่นนี่นั่นไปเรียนของแหมพอลุงเมตตาลุงก็ให้เรียนส่งไปเรียน
ส่งไปเรียนเบิร์กลีย์
ใช่ก็เลยได้รู้จักแจ๊สได้รู้จักเพลงป๊อปร็อก R&B มันต่างกันยังไงสไตล์เพลง
เดี๋ยวนะไอตอนไปเรียนเบิร์กลีย์เนี่ยตอนนั้นอัลบั้มแรกก็ยังไม่ออกใช่ไหม
ยังจบแล้วถึงกลับมาออดิชั่น
ไอ้ป้าจริงเหรอ
จริงจบแล้ว
จะบอกว่าพี่กำลังนึกว่าพี่นั่งฟังเพลงของกบมาตลอดแล้วพี่ก็เห็นวิธีการร้องที่มันเปลี่ยนไปในทุกอัลบั้ม
อ่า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 ใช่ อืม
พี่ก็มองพี่เมื่อ 3-4 วันก่อนพี่ย้อนกลับไปฟัง Make It Natural บ่อยมากเลยนะแล้วพี่ก็ฟังวิธีร้องพี่ก็บอกโหกบร้องเก่งมากเลย เฮ้ยทำไมตอนแรกอัลบั้มแรกมันร้องเก่งแบบนี้เลยเหรอวะ
อ๋อ อ๋อมัน
อ๋อนั้นเข้าใจแล้วกบไปเรียนที่เบิร์กลีย์มาแล้ว
ร้องคนละอย่าง คือมันนั้นมันร้องเพลงฝรั่งเยอะ
อ่า
ก็จะได้ยินว่าป้องไทยปักแปลกฟังไม่ค่อยชัด
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วก็คำจะยาวหมดเพราะภาษาอังกฤษมันเน้นเปิดแล้วไม่ร้องภาษาไทยเลยภาษาไทยกลับมาพูดยังไม่ชัดเลยพี่ว่าไม่ได้พูดพูดนะแต่ไม่ได้พูดบ่อยๆ3
อืม ไปเรียนอยู่กี่ปีฮะกบ
ปี
3 ปี
3 ปีสำเนียงก็เปลี่ยนแล้ว
คือย้ายชีวิตไปนู่นเลยว่างั้น
ใช่ใช่แต่ทุกหน้าหนาวจะกลับมามันหนาวมาก
อ่าอ่าอ๋อ
<laughs> ไม่ค่อยอยากอยู่ ก็ทำให้เลยอยู่ยังไงมันจะได้ยินอย่างนั้น
ทำไมถึงต้องไปเรียนที่เบิร์กลีย์มันดีกว่าที่อื่นๆที่เขาไปเรียนร้องเพลงกันยังไง
มีที่เดียว มีที่เดียวที่ให้ปริญญามีมาตรฐานเพราะสมัยก่อนมันก็ไม่ใช่ทุกมหาลัย
<laughs>
มี contemporary music
อ๋อไปเรียน เป็นหลักสูตร
ใช่เรียกว่าเป็น contemporary music คือทุกสไตล์ที่ไม่ใช่คลาสสิก
อืม อืม
ก็เขาแต่เขาก็ให้เป็นแจ๊สคือ
อืม
ลองจากคลาสสิกก็คือแจ๊ส
อืม
ที่ถือว่าเป็นแบบ main อะที่มีคนยอมรับทั่วโลก
อืม อืม
ลงเบิร์กลีย์โตมาจากแจ๊สแล้วเขาก็พัฒนาให้มันเข้าแบบอะไรมันดังเขาก็เริ่มสอนในรายละเอียดมากขึ้น
อืม
แล้วก็มี MI ที่ LA แต่ตอนนั้น MI ยังไม่ค่อยดังมาก Music Institute อะไรเงี้ยพี่เออมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณจะไปเบิร์กลีย์ซึ่งดีเพราะผมอะไม่รู้แจ๊ส
อืม อ่า
ไม่สนใจแจ๊สมาก่อนแต่ด้วยความที่ผู้ใหญ่รุ่นคลาสสิกอะที่เราโตมาด้วยอะเขาก็ฟังแจ๊สแต่เราก็เลยได้ฟังเพลงมันคือเพลง popular รุ่นก่อนร็อกกันแหละ
อืมอืม
รุ่นที่ยังแบบเฮ้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
รูปหรูๆหน่อย
อ๋ออ๋อ
ก็คือค่อยๆพัฒนาคลาสสิกเป็นวงออเคสตราออเคสตรามาแล้วก็ร้องเพลงป๊อปมากขึ้นแต่ใช้วงออเคสตราแล้วก็เริ่มลด ลดวนเป็นวงเล็กละอะไรอย่างเงี้ยพัฒนา
แต่ตอนอยู่เมืองไทยไม่ได้เรียนอ่ะเรียนร้องเพลงมันวิธีการสอนของฝรั่งเขาแบบนั้นอะของที่เบิร์ก
ยุคนั้นร้องคลาสสิกกันหมดพี่วิธีร้องไม่ได้เป็นป๊อป
เหรอ อ๋อมันจะร้องกันคนละแบบว่างั้น
มันก็เลย ร้องคนละแบบก็จะเป็น show tune แบบใหญ่ๆอ่ะใหญ่ๆตลอด
ยังไงอะ
ตามเพลงฝรั่ง
ยังไงยังไงยังไง
อืม
ลองซิลอง
โหยหวนนะพี่
อ่ะลองโหยโหยให้ฟัง
เหมือนบัวขาวอ่ะ
ไม่รู้อะเอาบัวให้หน่อยอ่ะ
เห็นบัวขาวเสียงเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเพลงจีนสมัยก่อนอะ เราอยู่ในบึงใหญ่เสียงต้องเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันคือคลาสสิกอะพี่ แต่อันนี้ไม่เรียกคลาสสิกนะคลาสสิกจริงมันต้องดีกว่านี้
จะหลอกให้ร้องไม่ใช่เลยหรอก
คลาสสิกจริงมันต้องดีกว่านี้ของโง่มันลูกครึ่งลูกครึ่ง
เออเออ
ไม่นับตัวเองเป็นคลาสสิก
เออ
แต่เราเรียกบางทีเราบอกร้องคลาสสิกเพราะเราร้องเพลงคลาสสิกเฉยๆร้องเพลงประเภทนั้น
เออ อ่า อ่า อ่า
แต่ใช้เสียงตัวเอง
ไปเจอใครบ้างที่ไปเรียนที่เบิร์กลีย์เก่งๆที่เป็นแบบระดับเทพ
นักร้องไม่มีนักร้องไม่มีตอนนั้นมีแต่นักดนตรีปัจจุบันก็จะเป็น
ๆอ่า
อ่าอ่ะก็ที่วง POP แล้วก็ดูแลวงดูแล Spicy Disc ตอนนี้
อืม
แล้วก็ดู MCI มาที่ดูลิขสิทธิ์อะ
อืม อืม
ก็ต้องรุ่นนี้แหละพี่เพราะมาที่ไปเรียนมาแล้วก็
ปัจจุบันยังมีเด็กรุ่นใหม่รู้ไหมมีเด็กรุ่นใหม่ไปเรียนไหม
สายตรง มี ลูกศิษย์เด็กๆเลยตอนแรกเขามาหัดเรียนร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์ด้วยตอนนี้ก็ไป
อืม
major กีตาร์
อ่า
อยู่เบอร์ลี่ยังเรียนไม่จบเลยมีเด็กไทยเก่งค่ะเก่ง
อ่า อืม พอกบไปเรียนที่นี่3 ปีปุ๊บกลับมาได้ทำอัลบั้มเลยปะ
ไม่พี่ก็ออดิชั่นร้อง BSO ก่อนเพราะลุงอ่ะชอบ
อ่าคุณลุงชื่ออะไรนะ
คุณดรสุขุมนวพันธ์ค่ะ
อ่าดรสุขุมนวพันธ์อืม
ก็คุณลุงชอบแล้วก็คุณลุงเป็นประธาน
อืม
วงพอดีลุงบอกไปออดิชั่นไป
อืม
เพราะไม่งั้นมาลุงเขาไม่ได้อยากให้ออกเทป
อืม
เขาอยากให้ไปสายที่เขาชอบ
อืมอืม
นี่นึกออกมาแบบเรียนกลับมาแล้วช่วยร้องเพลงให้เพื่อนลุงฟังหน่อยอะไรเงี้ย
แล้ว ความสุขอยู่แค่นั้นคือความสุขเขาอยากให้
<laughs> ของผู้ใหญ่อ่ะ
หลานฉันร้องเพลง
ให้เพื่อนฟัง
ให้เพื่อนฟังเออ
เพื่อนก็ฟังแหละวงออเคสตรา <laughs> แล้วบอกลุงลุงอย่าไปเรียนป๊อปมาแล้วต้องกลับมาต้องร้องบัวขาวออดิชั่นเกือบลากเลือดตายอ่ะพี่
เห็นบัวขาวเนี่ยเหรอ
มันคือแบบสิ่งที่เรียนมายังไม่ได้ใช้แล้วก็ของร้อนมากอยากร้องมากเลยก็ไม่มีให้ร้องที่เนี่ย
เหรอ ไอ้ของร้อนที่อยากร้องตอนนั้นคือเพลงอะไรอ่ะ
ที่นี่ยังไม่มา เพลง R&B ผิวดำตอนนั้นยังจำได้ไม่มีใครให้ร้อง
อ่ะร้องให้ฟังดิสิไอ้
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
เพลงอะไรอ่ะของใคร
พวกแบบแพตตี้ลาเบลอะไรอย่างเงี้ย
ฮัม ฮัมฮัมได้ไหมฮัมฮัมได้ไหม
นั้นแบบแต่มันก็เป็นลูกครึ่งนะ
อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าที่เป็นแบบร้องของเนี่ยของฉันที่อยากร้องแบบเนี้ยตอนนู้นเอาตอนนู้นนะ feel นั้น
ตอนนั้น เขาร้องเพลงอะไรเราดังนะไอ
เออ
It Might Be You มั้ง
อ๋ออีไมบียู
ตกจำไม่ค่อยได้แล้วมันจะร้องเลย
ของสตีเฟนบิชอปเหรอ
ใช่แต่เขามาร้องใหม่แบบรีฮามใหม่เป็นแบบ R&B เป็นแนวเขามันเพราะมากเลยพี่
เอาดิเอาดิเอาดิหน่อยดิขอหน่อย
จำไม่ค่อยได้หรอกนะ
เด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 
นะ
ท่า
Time มันจะเปลี่ยนมี
อ่ะ
I've been passing time watching trains go by มันจะร้องแบบเนี้ยเปลี่ยนสไตล์อะ
เฮ้ยเพราะว่ะ
ใช่มันเพราะมากพี่แล้วแบบแต่ตอนนั้นน่ะ R&B เขาไม่ดัง
เวอร์มันยังไม่ใช่ยุคของ R&B ตอนนู้นเนาะ
คือกบอะ จริงๆกบเรียนที่ได้เรียนมา basic ของ R&B อะคือร้องเหมือนปัจจุบันคือน้องเพียวร้องอะร้องแบบนั้น
อ่า
แต่เพียวก็จะไปทางกอสเปลเยอะแต่
POKPN
เราแบบ R&B ทุกอย่างจะเป็น
Gospel คือร้องแบบในโบสถ์
เขาจะเป็นแนวอ้าว
อ่ะ
ทหารเป็ด
โอ้ ให้อาหารเป็ดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อน
โอเคค่ะ
พวกเราจะมีภาระชีวิตในการดูแลน้องๆเยอะมาก เป็ดก็เป็นสมาชิกในครอบครัว
ที่9 ตัว
<laughs> มี9 ตัว เดี๋ยวมาคุยกันต่อไปให้อาหารเป็ดก่อนดูกันไปยาวๆ
ตลกดีอะ